สวัสดีจ้า นี่ล่ะจ้า ที่แม่นกหายหายไปเนาะจ้า ขอโทษหลายๆ แม่นกได้เบิ่งโตน้อยจ้า เพิ่นคลอดออกมาได้สิบห้ามื้อแล้วจ้าบัดนี้ เพิ่นออกกำลังกายได้แล้ว จักสิเบิ่ง ไปเฮ็ดงานนอกบ้าน จักได้มาเบิ่งหนูแฮมเตอร์จ้า ลูกสาวไปเอามาเลี้ยง บัดนี้เพิ่นว่าเดี๋ยวหนูสิเลี้ยงดอกจ้าแม่ว่าซั้น บัดนี้เรียนหนักหลาย เพิ่นไปเรียน ม.สี่ เนาะ เพิ่นไปเรียนหนักหลาย เรียนจั่งใดก็จั่งใดก็เลี้ยงบ่ได้ ตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนว่าซั้น เอ้า คือบ่เอาอั่น เอกสะ คือ คือบ่เอาอาหารให้เพิ่นกิน บ่มีเวลาแม่ว่าซั้น เรียนหนักหลาย แม่นกก็เลยได้มานั่งเบิ่งให้เพิ่นนี่ล่ะจ้า เพิ่นออกมา อื้อ ยังใหญ่เร็วจ้ะ ใหญ่ทั้งใหญ่เร็ว เพิ่นบ่ค่อยตีกันเดะจ้ะ รู้รู้ ไคอยู่เพิ่นรู้ แต่ว่ายามมื้อคืนเพิ่นก็ปลุกเราลุกขึ้นมาเบิ่งจั่งซี้ล่ะ บางเทื่อก็ตกใจ เพิ่นมักแทะมักแกะเนาะจ้ะเนาะ เป็นตาซังตาซังเบิ่งเพิ่นออกกำลังกายได้แล้ว กินน้ำได้แล้ว เบิ่งเพิ่นแล่น โอ๊ย เป็นตาซัง เป็นตาซังเนาะ โอ๊ย เป็นตารัก ตารักหลาย พู้น แล่น เดี๋ยวก็เปลี่ยนกันขึ้นเดะจ้ะ เดี๋ยวก็อีก อีกตัวหนึ่งลง ตัวหนึ่งขึ้น ตัวหนึ่งลง ตัวหนึ่งขึ้น หักถ่ายรูปบ่ทันจ้ะ มาจ้ะ หลังจากที่แม่นกอั่นเอาอั่นอาหารให้หนูแฮมเตอร์แล้ว แม่นกก็มานั่งนั่งกินแกงเห็ดจ้า แกงเห็ดน่ะมีฮอดอันนั้นเดะพี่น้อง อั่นใบย่านางมันน่ะเป็นกระป๋อง แม่นกเอาใส่แล้วก็พงผักคงผักขาผักซงผักชี ก็คืออยู่บ้านเรานี่ล่ะจ้ะ มีแกงเห็ดแกงหยังก็ได้กินอยู่ มันหั้กเป็นกระป๋องก็ช่างมันดอกจ้า ว่าแต่ได้กินเนาะ แซ่บอยู่เดะ มามาจ้า แล้วก็แม่นกฝากกดติดตามด้วยจ้า ฝากมาตาเน